Den.
เดนอ่าต่อไปต่อต่อบ้างตอเอะนอ
Den.
อ่าโอเคนะคะอ่ะต่อไปเวลาบ้างค่ะ เวลาบอเอะนอ
ไปทำไว้คุณไว้ไว้คุณครูคะ
โอเค เดี๋ยวครูฟัง
เวลาเป็น pink โอเคเหรอ
อ่าเวลาเอา pink ไหม
อืม
เวลา
อยากเอาสี blue อ่ะ
อย่าเอาสี blue เป็นด้วยกันก็ได้เป็นด้วยกันยังยังไม่ choose ยังไม่ choose แล้วค่อย choose
No, then we know which one.
Light blue ได้ไหมเวลาอยากเป็น light blue
ได้ได้ light blue ใช่ไหม
I don't want.
Favorite color ของเวลาคือ light blue
อ่า light blue โอเค อันนี้ไหม
โอเคเวลา เวลา
ใช่ค่ะอ๋อไม่ไม่อันนั้น
เวลา
turquoise
เหรอ อันนั้น turquoise อันนี้ light blue เหรอ
เวลา wait คุณครูคะ
ขา
เอ่อเฟียทำ four and เวลาทำ four four
แล้วเฟียทำ four แล้วเวลาทำ four
อ่าโอเคอ่ะโอเคอ่ะงั้นเวลาบอเอะนออะไรคะ
เป็น
อ่าบอเอะนอเบนแล้วปอเอะนอ
เป็น
อ่าปอเอะนอเป็นนะคะโอเคแล้วอเอะนอ
เอ่อ
อเอะนอ
เป็นนะ O S
อเอะนอ
O
No, N N.
อ่าอเอะนอเอ็นค่ะ